สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะขณะนี้ก็มี FC นะคะมาหาลุงนะคะ เนาะ เข้ามาในครัวลุงพลนะคะ
มากินข้าวค่ะ แล้วโตจริงๆแล้วนายยังตัวที่รุ่นซอยกันรุ่นเบิดขึ้นเบิดวันไม่ได้รับไม่ได้นอน
ครับ
เอาไม่เป็นไรหรอกค่ะ
นี่นะคะ
รุ่นช่วยกันทั้งคืนทั้งวันไม่ได้หลับไม่ได้นอนตอนที่ทุกมาน่ะโอ้ ตอนจะขึ้นตอนจะเลี้ยวตอนอะไรรุ่นช่วยกันอยู่นั่นแหละ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกัน
มี FC เดินทางมานะคะแต่เช้าเลยนะมารถตู้หนึ่งคันนะคะมาจากไสนี่
มาจากชัยภูมิค่ะ
โอ้
อ๋อมาจาก
ชัยภูมิ
ค่ะ
ไกลอยู่เนาะไกลอยู่
อำเภอใดครับ
เพื่อบ้านข่าวจ้ะ
อนุญาตถ่ายคลิปนะครับ
ครับ
ถ่ายได้เลยค่ะไม่เป็นไรหรอก
มาไกลนะไกลนะมาไกล
ลุ้นมาตั้งนานแล้วนะลุ้นน่ะเนี่ยดูเนี่ยดูตั้งนานแล้ว2 ปีแล้วมั้ง
มดป้าแตนเนี่ย
เนาะ
ป้าแตนยังไม่ได้มา
3 ปีแล้วมั้ง
แต่ยังมาสิ
ครับ
ป้าแตนอยู่
มาจากชัยภูมินะครับ
บ้านน้องเยี่ยมอยู่แล้วครับ
เยี่ยมแต่เช้าเลยนะครับ
แล้วก็ดูลุงพลกับ ยูทูบเบอร์
ขอบคุณค่ะ
พากันทำงานทำอะไรนี่ดูทั้งวันเลย
ครับผม
นั่นแหละก็เลยดูลุ้นว่าไอ้จะย้ายไปแล้วไปอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าเห็นที่มันกว้างเนาะที่กว้างดีจังเลยก็มาดูแล้วดูตรงนี้ก็กว้างจริงอะ
ปลาไทยบ้าน
เมื่อก่อนมันแคบหน่อยเดียวเนาะอยู่ที่นู่นก็กว้าง อะไรก็พากันมาดูว่าเราไปดูหน่อยเถอะนานๆเราจะมาดูทีไม่ใช่มาดูทุกวันหรืออะไรแบบนี้
โคกศรีสุพรรณนะเพื่อที่จะไปทำการช่วยนะ นำทีมช่างไปช่วยที่บ้านนะคะที่ไทยบ้านนอกนะคะ แล้วก็ช่วยปรับปรุงนะคะ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ TP Coffee TP Skin นะฝากเซรั่มนะคะฝากซีบัคคอนฟาเดต้าตัวแกนอย่าลืมสั่งช่องแอมแฟมิลี่นะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
น้ำเต็มครับ น้ำบ่อมันซึม
ไปใช่ไหม
ลุงพันธุ์ผมแล้วน้ำซึม
น้ำซึม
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 ไม่ใช่น้ำ
ดีๆเด้อดีๆเด้อ
คือจะบอกว่าน้ำงอกนี่น้ำงอกเลย
มาถึงนี่เขาบอกว่าอยากเข้าห้องน้ำเขาว่า ไหนดีอ่ะ
ไหม
ปั๊มน้ำมันอ่ะ
พอดีห้องน้ำก็
นี่อย่างนู้น ผมยิ้ม
ยิ้มไปซื้อดิละ
จะขุดแล้วก็ตีคาน
ได้ช่วยไหมล่ะ
เอา ถามซื้อ
ยิ้มได้ยิ้ม
ไม่
ไปจะเป็นยังเนี่ย
ช่วยให้เสร็จ
ว่าขี่ไกลหนาบ้านนี่
ตอนนี้เราก็รอแค่สั่งอุปกรณ์มาแล้วก็ของพี่เหน่ง
ปูนอะไรมีพร้อมไหมล่ะ
ไก่นะเพื่อนเลย
ไกล
ถามว่าพร้อมไหมมันก็ไม่พร้อมครับค่อยๆทำไป
ก็ไปหาพออยู่ว่าใจอิ่มสิมาว่า
แล้วสิพยายามเรายังมือ
ไปกับ
อยากจะช่วยน้องไม่เป็นไร
ป่าบ่ถือน้ำไหล
ก็บอกว่าถ้ายังไงก็ได้
มากแล้ว
ให้เขาเสร็จอะไรอะไรทุกอย่างมั่ง ก็มานี่แหละ
สี่
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อุปกรณ์ครับที่เราขาดก็คือเรา ถ้าผมขายสินค้าได้อะผมก็เอามาลงทำ
นั่นแหละบอกว่าไม่อยากจะรับบริจาคอะไรแบบนี้แหละก็บอกว่าเออ
มีปัญหาครับถ้าผมเปิดรับบริจาคแล้ว
ช่วยอะไร
โดนโจมตี
ลุงเขามั่งอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็ไม่ มันมีหมดทุกอย่างอะเนาะ
ครับผม
ทีนี้เราจะซื้ออะไรอะมัน กูอยู่ที่นู่นอยู่ประเทศนอกเราก็มีทุกอย่างแล้วก็บอกว่าเออเราเอาเงินไปช่วยได้ไหมเขาจะว่าเราหรือเปล่าเกี่ยวพูดอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก อุปกรณ์ก่อสร้างก็เป็นปูนที่ต้องใช้ไป
นั่นแหละพูดเรื่องปูนนี่แหละถ้าปูนแล้วต้องเทเห็นเทกันประจำเลย
ก็เตรียม
ยังไม่เสร็จที่ลานตรงนั้นอ่ะ
เนี่ยตรงที่รถสองคันจอดเนี่ยผมจะทำห้องน้ำสาธารณะ สี่ห้อง ครับเป็นห้องผู้ชายผู้หญิง สวัสดีครับ
ตรงนั้นอ่ะ
ที่รถจอดตรงนั้นครับ
ตรงรถจอดตรงประดูนี่แหละครับ เดี๋ยวทำหันหน้าไปฝั่งนี้
ห้องน้ำเต็ม
ห้องน้ำพอดีผมเจาะ
ฉี่ได้อยู่นะ
ที่บ่อนั่นน่ะ
ฉี่เฉยๆไม่ใช่
ฉี่ได้ครับฉี่ลงไปได้
เที่ยวเขาบอกว่าอยากจะโดนแต่กลัวพญานาคท่านจะ
นี่ครับข้างหลังนี่ครับ ห้องน้ำข้างหลังนี่
สูงนะ
ก็ขอไม่เป็นไรก็ขอสวัสดีครับผมขอเที่ยวหน่อย
โอ้ยกมือสาธุทีเดียวเลยครับ
ห้องอาบน้ำเลย
แม่หลานเขาอยากจะเข้าห้องน้ำแล้วก็แฟน
อัปเดตเนาะโอ้วันนี้มาหลายวัน
ไปดิ
เรื่อง
ไปพาไปดูหน่อยเลยสักคนเลย
คลิปก็ดูบ้างดูบ้างครับทำงานงานเยอะ
มาเข้าห้องน้ำ
พี่แอนไปด้วยไหม
เอาอะไร
ไปเดี๋ยวก็ไปเก็บเสื้อผ้าเดี๋ยวมอไซค์ไป
จะไป
เดี๋ยวมอไซค์ไป
เตรียมตัวจะไปช่วย
เสื้อผ้า
เราดินตั้งกล้อง
ได้ไหมน่ะ
ก็ไกลอยู่ครับ
อยู่สกล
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 เราก็อยู่สกล
แถวแถวเมืองสกล
ไม่ใช่เกือบนครพนมแล้ว
เอาเหรอ
ไปกันหมดเลยเหรอ
ผมไม่เคยไปนะ
ก็จะมีบางส่วนครับที่เฝ้าอยู่ตรงนี้
ต้องผมรอเดี๋ยว
ครับ
กำลังจะพากันไป
เป็นอะไรอะ
ยังนุก
ใส่แล้วผมผู้บ่มีผม
อีกล่ะ
ตรงยาวๆเลยปะ ลากใส่เลย
อันนี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ TP Coffee TP Skin ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ